นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดมิ่งเมืองตั้งอยู่ที่ถนนไตรรัตน์ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายสามารถบันทึกภาพขณะที่มีชายคนนี้ครับใช้เครื่องมือเข้าทำการตัดกุญแจล็อกบาทสำหรับใส่เงินบริจาคก่อนที่จะขโมยเงินเหรียญที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยครับร่วมการบริจาคแก่ทางวัดหลบหนีไป โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสามนาฬิกาของวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาครับ พระครูโสพลศิลปาคมเจ้าวาดวัดมิ่งเมืองและเจ้าคณะตำบลเวียงเขตหนึ่งได้ทำกุญแจสำหรับล็อกบาทพระที่ทำขึ้นสำหรับบริจาคเงินวันเกิดซึ่งก็มีอยู่แปดใบตามพระประจำวันเกิดปรากฏว่าถูกตัดด้วยของมีคมจนขาดไปเจ็ดใบเหลือใบด้านนอกสุดที่ไม่ได้ตัดนะครับส่วนเงินเหรียญก็ถูกขโมยไปจนหมดซึ่งการขโมยเงินบริจาคเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับโดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนครับขณะนี้ทางวัดก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งทราบเหตุแล้วก็มาเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ก่อนหน้านั้นเมื่ออาทิตย์ก่อนเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนั้นใช้ใช้เหล็ก งัดฝาบาททีนี้ก็ มันงัดไม่ขึ้น มันก็เลยเอาเอาเหล็กคาไว้งั้นอ่ะ มันตอนเช้าพระมันเปิดประตูทำวัดมาเห็น ก็เลยเก็บภาพไปแล้วตอนนี้ก็พอเมื่อคืนเนี้ยก็เลยใช้วิธี ใช้ อะไรนะใช้คีมเลยคีมเครื่องมือเครื่องมือช่าง มาตัด
ตรงตรงนี้มันเป็นที่ที่ใส่ยังไงครับ
อ่าเป็นที่ใส่บาตรพระวันเกิด
ครับ
เวลาญาติโยมมามามาไหว้พระที่วัดก็มามาใส่บาตรวันเกิด มีครบทุกวันจำนวนจำนวนแปดวัน
เจ้าอาวาสท่านยังบอกด้วยนะครับว่าแม้เงินที่บริจาคที่ได้ไปนี่จะไม่มากแต่ก็เป็นเงินที่เกิดจากความตั้งใจของผู้มีจิตศรัทธาและเป็นเงินที่ทางวัดจะใช้ไปทำนุบำรุงทางพระพุทธศาสนาเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดครับพร้อมขอให้ผู้ก่อเหตุเลิกพฤติกรรมเหล่านี้และก็ฝากเตือนให้ทุกวัดในจังหวัดเชียงรายระวังป้องกันเหตุแบบนี้ด้วยครับ